ค่ะก็ตอนนี้จะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศโฮมสเตย์นะคะที่เป็นอะไรแบบ
Woody
signature ของเรานะคะ แต่จริงๆแล้วน้องลัดดาไม่ได้มาแค่นี้นะคะ เรามาดูจุด peak ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เดี๋ยวค่อยดูกันละกันนะคะว่าเป็น signature ของอะไรนะคะ ก็โฮมสเตย์นะคะของที่นี่นะคะ โดยรวมแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบอ่าบ้านๆเนาะกลิ่นอายแห่งความที่มันเป็นแบบท้องทุ่งนะคะ ก็ยังไงลัดดา Channel หรือว่าน้องลัดดานะคะ จะพาทุกท่านมาเดินดูบรรยากาศสักนิดนึงนะคะตามมาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็โดยที่นี่นะคะโฮมสเตย์ของเราก็จะมีอยู่หลาย ๆ ห้องนะคะ ที่จริงเรามีอยู่ประมาณสองชั้นค่ะ แต่ที่เราจะมาดูบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ยังไงก็ตาม ตัวมาพอกันได้เนาะจริง ๆ แล้วเราก็จะอู้กำเมืองโดย แต่ว่าจะพูดประมาณว่าไทยปะแลดนะคะ ก็ชมความเป็นวิถีบ้านๆของเราค่ะ ติดตามค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเดินชม เป็นจะได้ห้องค่ะ แต่ตอนนี้เอ่อรู้สึกว่าข้างในนี้เรายังจะไม่ได้จัดนะคะสำหรับที่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลัดดาก็จะขออนุญาตดูโดยรวมก่อนเนาะให้ให้ดูก่อนนะคะ เชิญค่ะ เปิดไฟได้ไหม เปิดไฟได้ไหมคะ เปิดเปิดไฟเนาะ
ครับผม
จะได้เห็น หนึ่งสอง เร็ว อ๋อตกแจ้งเรื่องวันน่ะ ก็อันนี้นะคะ เราจะสังเกตว่านะคะมันมีความเป็นวิถีบ้านๆอยู่นะคะ แล้วก็จากฝาที่เราเห็นตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแล้วนะคะว่าวิถีความเป็นบ้านๆที่อำเภอป่าแดดของเรานะคะว่าเขาได้ถักได้ทออย่างไรนะคะ แต่ พ่อกำนันเขาก็ได้เอาวิถีความเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเนาะผสมผสานกับการที่เราเอา ความ จะบอกว่าเป็นเป็นเป็นของที่เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะก็เอาเอามาทำนะคะ เอามา mix ให้มันเกิดเป็นโฮมสเตย์นะคะ เป็นกลิ่นอายของความที่เป็นบ้านๆของเรานะคะ ก็เนี่ยนั่นนั่นอันนี้ที่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างอ้อ อันนี้เป็นห้องห้อง
ข้อง <laughs>
เจ้าเห็นไหมภาษาเมืองเป็นห้องห้องเจ้าเนาะหรือที่เรียกว่าวัสดุใส่ปลานะคะ
ครับ
This is a ห้องนะคะ หรือพูดเล่นค่ะเขาเขาเรียกว่าข้องเนาะเจ้าเนาะดูดูปากน้องลัดดานะเจ้า ข้องเนาะเจ้า แต่ถ้าไปอู้ไปเลยนี่ไปเตียวไปปุ๊บนี่ก็คือสามเต่าสะดุดเนาะหรือว่าข้องนะเจ้าเนาะอันนี้ข้องเจ้า เอาล่ะก็นี่เป็นของสองสองห้องนอนนะคะ ดูบรรยากาศได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เพราะนั้นเขายังไม่ได้จัดเนาะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะคะที่จะมาดูหรือว่ามาพักนะคะรับรองจัดเต็มแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูห้อง ต่อไปไหม เหมือนตุ่มตุ่ม อันนี้เป็น ห้อง สองศูนย์สอง นะคะ ก็มาดูเหมือนกันว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ มีอะไรอย่างอ้อ เปิดไฟได้ก่อน คล้องเห็นแล้วเจ้า เห็นแล้วเจ้าทุกตีจะมีข้องนะคะ แต่ที่จริงแล้วความหมายมันดีเนาะความหมายมันดีค่ะข้องก็คือสิ่งที่เราเอาไว้ใส่ สิ่งของบริโภคได้นะคะ แล้วก็เกิดว่าเราเอาไปทำในเรื่องของหัตถกรรมงานหัตถศิลป์เนาะก็เอามาใส่เป็นออมสินก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะข้องมีประโยชน์นะ ข้องเตาอุบเตาเอา เราเอามาดูค่ะ นี่ โอ้อันนี้นี่จะบอกคือ มันเม็ดเนอะ ก็เท่าผาไหลเนาะ
ครับผมฝ่าไหลครับ
ผาไหลผาไหล เอ่อ this แบบพูดแบบไทยเนาะบ่ต้องหอมต้องอุ้มอย่างเนาะ ผาไหลเนี่ย
พัดไหล
ถ้าเป็นบ้านเราคนยังมันจะห้องผาไหล ผาไหลไหลแตะไหลหวานนี่ อ๋อถ้าเราฮับเนาะถ้าเวลาเราฮับปุ๊บผลมันจะประสาทนะแต่ว่าถ้าแบบเราต้องการบรรยากาศที่มันแบบ อะไรที่มันแบบกลิ่นของความเป็นธรรมชาตินะเจ้าคือเปิดที่เลย เปิดกว้างๆนะ มันจะอย่างมดอ่ะ เจ้าอ่ะมาดูเห็นน้อยเจ้าอันนี้ประตูกับเมียงนะนี่นะประตูห้องบ่ได้คัดนะประตูประตูจะเป็นแบบ อันนี้ <laughs> บอกอ้วนเนาะ ก็มันก็จะมีความเป็นเก่าหน่อยเจ้า เอาละข้างหลังนี่ เราก็จะได้ยินเสียงเขียดอ๋อเนาะเสียงกบเสียงอะไรอย่างต่างๆเจ้าน้องนาดีใจเนาะที่วันนี้เขาได้มาอันเอลโฮมสเตย์ของปอกำนันที่นี่เนาะเป็นโฮมสเตย์ที่มีความเป็นธรรมชาติเจ้ายังไงก็ฝากนะคะโฮมสเตย์ของพ่อกำนันมานพด้วยนะคะมีอะไรสนใจนะคะติดตามไปในเพจหรือว่าโฮมสเตย์วิถีความเป็นบ้านๆของเรานะคะยังไงรายละเอียดก็เดี๋ยวจะให้ เพจได้เปิดเข้ามาดูนะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะไม่มีอะไรละนี่มีก็เจ้า วันนี้นี่ตัว วันนี้แปลงผักกาดเจ้าสามารถเก็บกินได้เพราะว่าเฮาบ่ใส่สารนี่ อาวุธก็จะเป็นโต้งเจ้า เนาะบรรยากาศมันมีเขียดออตัวเจ้าโอเคค่ะจะได้กับป้ากับน้องระดาแหมรอบนะคะติดตามนะคะช่องน้องระดาชาแนลนะคะปากินปลาแอลปลามาโอกำเมืองเจ้าจะได้กับป้ากับแหมคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้สวัสดีเจ้า
เอ้ย
จบเทค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม